เออไม่แน่ใจมีคนเห็นเรื่องนี้ไปแล้วหรือยัง แต่ว่าเป็นจะว่ายังไงดีอะคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมช่วงเนี้ย พวกแบบว่านักมวยปล้ำรุ่นรุ่นลายครามอะไรอย่างเงี้ยรุ่นใหญ่ๆ รุ่นไม่อยากใช้คำว่าแก่ รุ่นใหญ่รุ่นเก่าแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นอะไรกันมากไหมกับนักมวยปล้ำรุ่นเล็กกับนักมวยปล้ำรุ่นใหม่อะไรแบบเนี้ยอารมณ์เหมือนที่แบบว่าช่วงนี้เนี่ยเอะอะอะไรก็ Gen Z Gen Z โดนตลอด นี่ก็เหมือนกันเอะอะอะไรนักมวยปล้ำรุ่นใหม่โดนตลอด ก่อนหน้านี้มีประเด็นค่ะจำได้ไหมเกลคิมวิจารณ์ริโฮอ่าอันนี้เนี่ยผ่านไปยังไม่ทันจะเดือนเลยมั้งมาอีกหนึ่งแล้ว Goldberg ขอวิจารณ์ Asuka บ้าง แล้วเป็นอะไรนักมวยปล้ำหญิงเอเชีย นักมวยปล้ำหญิงญี่ปุ่นโดนอีกแล้ว ไม่เข้าใจเลยจริงฮะทำไมมันมันเป็นสนามอารมณ์หรือยังไงคือแบบว่าประมาณว่าแบบมันมันเก่งซะจนแบบมันไม่มีอะไรเป็นเป็นเรื่องเรื่องให้ติงได้เลยแบบว่าเก่งก็เก่งสวยก็สวย ประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จ เพราะงั้นกูขออบูลิจี้มึงหน่อยละกัน จะได้มีแบบอะไรที่มันไม่ perfect เกินไปอย่างนี้หรอ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าอย่างของตอนเกลคิมที่เอ่อวิจารณ์ริโฮเนี่ย คืออันเนี้ยเกลคิมนางวิจารณ์ที่ตัวริโฮโดยตรงนึกออกใช่ปะแต่อันล่าสุดที่ Goldberg ออกมาวิจารณ์เนี่ย คืออาจจะไม่ได้วิจารณ์ที่ตัว Asuka โดยตรงซะทีเดียว แต่ว่าเขาวิจารณ์ตัวสมาคม WWE เออ วิจารณ์ที่ตัวสมาคมมากกว่าตัวนักมวยปล้ำซึ่งก็คือ Asuka ในในประเด็นนี้นะ แต่มันก็จะบอกว่ายังไงเดียก็ก็ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งในเคสของเอ่อเกลคิมกับริโฮแล้วก็เคสของ Goldberg กับ Asuka เนี่ย การที่นักมวยปล้ำรุ่นใหญ่ทั้งสองท่านนี้ได้ออกมาให้ความเห็น มันเป็นความเห็นที่ค่อนข้างจะกลวงโบแล้วก็ว่างเปล่าไม่ต่างกันเลย คือเป็นความเห็นที่ฟังแล้วให้มันแบบว่าลอดหูซ้ายทะลุหูขวาไปได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะนึกออกปะเป็นความเห็นที่แบบตื้นเขิน ก็เดี๋ยวลองฟังแล้วกันว่า Goldberg ออกมาพูดอะไร ในรายการพอดแคสต์ที่มีชื่อว่า Talk with Mike Berg นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นญาติกับมิลเดดเบิร์กไหม นามสกุลเดียวกันอ่ะ B U R K E นะคะซึ่งตาไมเบิร์กเนี่ยก็มีแขกรับเชิญในเทปนี้เป็น Goldberg นั่นเองนะคะแต่แต่สะกดไม่เหมือนกันนะ Goldberg สะกด B E R G เนาะ Goldberg มาเป็นแขกรับเชิญแล้วประเด็นเนี่ยมันเริ่มจากการที่ตัวของไมเบิร์กได้พูดประมาณว่า เฮ้ยเนี่ยสถิติของ Goldberg มันเป็นสถิติในแบบที่ไม่มีใครจะมาทำได้อีกแล้วนู่นนั่นนี่ก็จะอวยนั่นแหละ แต่ Goldberg ได้ฟังแล้วก็แบบฉุนนิดหนึ่งก็เลยพูดสวนขึ้นมาเลยว่าไม่จริง โกบอกจริงเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ เพราะมันไม่จริง ก็บอกไม่จริง เพราะอะไร เขาบอกว่ามีผู้หญิงสักคนหนึ่งในสมาคม WWE ที่ทำได้อยู่จ้า คือสมาคมเนี่ยจงใจทำให้มันเป็นแบบนั้น ในความคิดเขาเขาอาจจะรู้สึกว่าสมาคม WWE จงใจทำให้นักมวยปล้ำหญิงคนเนี้ยมีสถิติที่เหนือกว่าเขากว่า Goldberg เออ มันเป็นเรื่องจงใจ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จงใจจะลบสถิติของ Goldberg ด้วยสถิติของนักมวยปล้ำหญิงคนนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้อะไรกับผู้หญิงคนนั้นเลยนะ เออ ไม่ว่าจะในความหมายไหนก็ตาม จำตอน เกลคิมวิจารณ์ลิโฮได้ปะ ก็ไม่ได้จะว่าอะไรหรอกนะ แต่ นี่นะคะ เหมือนที่ดิฉันบอกว่า ถ้าคุณเปิดการ์ดว่า ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แปลว่ามึงว่าค่ะ แปลว่ามึงว่าแค่มึงไม่อยากโดนด่า แต่สุดท้ายมันก็โดนด่าอยู่ดีค่ะ ก็ไม่ได้จะว่าอะไร แต่ใช่ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาคม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ในตอนที่พวกเขาทำสงครามคืนวันจันทร์กันก็คือเอ่อตอนที่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู กับ WWE เนี่ยเขาแข่งเรตติ้งรายการรายสัปดาห์ในคืนวันจันทร์กันอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมก็เป็นเพียงแค่นักมวยปล้ำที่อยู่ฝั่งนึงก็เท่านั้นเอง เออเขาอยู่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เนาะตอนนั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยฝั่งหนึ่งมันก็ได้ล่มสลายไปแล้ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้ก็กลืนกินทุกอย่างไปหมด แล้วพวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำยังไงกับใครหรือกับอะไรก็ได้ตามใจชอบ ประมาณว่าคนที่ชนะเป็นคนที่เขียนประวัติศาสตร์ นึกออกปะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แพ้ WWE ชนะ WWE ยังเหลือรอดมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เลยเป็นคนที่แบบว่านั่นแหละ อยากจะเขียนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับมวยปล้ำของตัวเองไงก็ได้ อยากจะไปลบสถิติใครทำลายสถิติใครก็ได้ ก็ก็อันนี้ถ้าถามว่าแบบมัน พูดถูกไหมก็ก็ก็ maybe อาจจะถูก ถ้าเกิดว่าก็ก็อย่างเคสแบบเฟบูลัสมูล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการแบบว่าไปลบประวัติศาสตร์อย่างหนึ่ง มันไม่เป็นผลพวงมาจากที่เนี่ยแหละ เพราะว่า WWE เป็นสมาคมมวยปล้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ มันมีอำนาจ มันมีสิทธิ์ เขาก็เลยใช้อำนาจตรงนั้นของตัวเอง มาทำอะไรในทางที่ผิดอย่างเงี้ย เออ มันก็ ก็อันนี้ก็ไม่ผิด อันนี้ อันนี้ อันนี้ดิฉันเห็นด้วยนะ ตรงนี้ อ่ะ แต่ผมคิดว่าในใจลึกๆของพวกเขา มันยังมีแบบอะไรบางอย่างค้างคาอยู่เสมอ เขาอาจจะแบบว่าติดใจก็ได้ที่ผมคือคนที่มาจากอีกสมาคม ซึ่งผมเคยถือแชมป์อยู่ในสมาคมนั้นได้ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่หรอก แต่ตอนนั้นเนี่ยพวกเขา หมายถึงว่า ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เนี่ยชนะเรตติ้งของเอ่อ WWE ได้ แล้ว Goldberg นั้นอยู่กับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ตอนนั้นไง เออเขาแบบอาจจะยังแบบติดใจเอาความอยู่ก็ได้ แต่ความจริงอ่ะมันก็ผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วป่ะลุงนึกออกใช่ป่ะ ยังจะติดใจเอาความกันอีกหรอ แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็น เพราะว่าในฐานะที่เราเอ่อเป็นแฟนมวยปล้ำหญิงกันเนาะ เรามาโฟกัสที่ว่า Goldberg เนี่ยเรียก Asuka ว่าผู้หญิงสักคน some woman มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเออผู้หญิงสักคนก็คือก็คือไม่ให้เกียรติ Asuka เหมือนกับที่เกลคิมเรียกลิโฮว่า little girl เด็กผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่งอ่ะพวกคุณนึกออกใช่ปะถึงได้บอกไงว่ามันไม่ไม่ค่อยจะต่างกันเลยสองคนนี้แบบมันคือเรื่องของการแบบว่าให้เกียรติไม่ให้เกียรติกันคือถ้าสมมุติว่าแบบเรียกว่าเอ้ยนักมวยปล้ำหญิงสักคนก็ยังโอเคเว้ย maybe ลุงอาจจะแก่จำชื่อไม่ได้แต่แบบ some woman อ่ะผู้หญิงสักคนน่ะไม่เรียกเขาว่าเป็นแบบนักมวยปล้ำด้วยซ้ำมันก็แบบยังไงอยู่แล้วจะมาบอกว่าโอ๊ยจำชื่อไม่ได้ก็ก็แอบจะดูตอแหลไปหน่อยเพราะก่อนหน้านั้นก็ยังเห็นมีคนขุดมาว่า Goldberg ก็เคยทวิตแสดงความยินดีให้ Asuka ด้วยไม่รู้ว่ายินดีหรือประชดด้วยเออแต่ก็นั่นแหละคือถ้าเกิดว่าลุง Goldberg อ่ะแบบไม่ไม่โอเคที่ออกมาพูดอย่างนี้นะคือไม่โอเคแล้วก็ไม่พอใจแมตช์ retire ของตัวเองที่สมาคม WWE จัดให้เนี่ยทำไมถึงไม่ไปโวยวายพูดจาให้มันกระทบกระทั่ง WWE อย่างเดียวทำไมต้องแบบมีแบบฉลับมาโดน Asuka ด้วยซึ่งเป็นคนนอกซึ่งไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรเลยก็อยู่ของนางเฉยๆนึกออกใช่ปะซึ่งมันก็ในฐานะที่เราเป็นแฟนมวยปล้ำหญิงแล้วเราก็เป็นช่องเนาะที่ทำคอนเทนต์มวยปล้ำหญิงแบบว่าเข้มข้นเนี่ยไม่มีอะไรวันนี้แค่อยากจะมาเหมือนกับว่าซักค้านลุง Goldberg สักนิดนึงที่เรียก Asuka ว่าผู้หญิงคนหนึ่งเพราะจริงๆแล้วอะพวกเราทุกคนในที่เนี้ยสามารถพูดได้แบบเต็มปากเต็มคำเลยเนาะว่า Asuka เป็น นักมวยปล้ำหญิงระดับตำนานของยุคนี้ไปแล้วคือเชื่อเลยว่าวันใดที่นาง retire ยังไงก็ได้เข้า Hall of Fame อยู่แล้วนึกออกใช่ปะนางคือนางนางเป็นตำนานที่ทุกวันนี้ยัง active ยังปล้ำอยู่อ่ะการที่เรายังได้เห็นนางปล้ำอยู่ทุกวันนี้ก็บุญโขแล้วเพราะว่าคือนอกจากเรื่องฝีมือการปล้ำผลงานแมตช์การปล้ำมันจะเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่านางเก่งแมตช์ดีความสำเร็จต่างๆก็ก็แบบว่ารายล้อมมากองแบบมากมายเลยทีเดียวในระดับที่ว่าเราสามารถก็ก็ก็สามารถพูดได้ถึงแม้ว่าอันที่จริงแล้วเราไม่ควรจะเปรียบเทียบข้ามรุ่นกันก็ตามระหว่างนักมวยปล้ำผู้หญิงกับนักมวยปล้ำผู้ชายเนาะมันก็เป็นการเปรียบเทียบที่มันไม่แฟร์นึกออกใช่ปะแต่ในเมื่อลุง Goldberg อยากจะเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาก่อนแบบนี้เนี่ยดิฉันก็ขออนุญาตเทียบเลยแล้วกันว่าดิฉันเชื่อว่าในห้องส่งตอนนี้ทุกคนเนี่ยเห็นด้วยกับดิฉันว่า Asuka เป็นนักมวยปล้ำที่ดีกว่า Goldberg ค่ะ เป็นนักมวยปล้ำที่ดีกว่า Goldberg ถูกไหมคะถูกไหมเออเอาแค่ผลงานใน WWE มาอวดอ้างสรรพคุณกันหน่อยละกันไม่นับที่เคยทำไว้นอก WWE ซึ่งมีเยอะ มาก มีเยอะกว่านั้นอีก แต่เอาแค่ใน WWE พอละกัน เดี๋ยวจะหาว่าข่มเกินไป เคยเป็นอะไรมาบ้าง แชมป์หญิง Raw เคยเป็นมาแล้ว แชมป์หญิง SmackDown เคยเป็นมาแล้ว แชมป์หญิง NXT ก็เคยเป็นมาแล้ว มีอะไรอีก เคยเป็นผู้ชนะ Royal Rumble ก็เคยเป็นมาแล้ว เคยเป็นผู้ชนะ Elimination Chamber ก็เป็นมาแล้ว เคยเป็นผู้ชนะ Money the Bank ก็เป็นมาแล้ว อย่างเดียวที่น่าจะยังไม่ชนะที่แบบว่าเป็นแบบว่าศึกใหญ่ๆ น่าจะเป็นแค่ WrestleMania มั้ง น่าจะยังไม่เคยชนะใน WrestleMania อ๋อลืมไป แชมป์แท็กทีมหญิง WWE ก็เป็นไปแล้ว ถูกไหมมีอะไรอีก Mix and Match Challenge อ่า Challenge คู่ผสม ก็ชนะก็เคยมาแล้ว อ่ะ เป็น Sole Survivor ในศึก Survivor Series ก็เคยมานี่ไง ก็ถึงบอกว่าน่าจะเหลือแค่ WrestleMania อย่างเดียวละ เพราะว่าอย่างอื่นก็คือได้มาหมดแล้วนางเก็บมาครบแล้ว มีอะไรอีก ในปี สองพันยี่สิบ มีจำนวนแมตช์การปล้ำเยอะที่สุดในบรรดานักมวยปล้ำในสมาคม WWE เป็นนักมวยปล้ำหญิงชาวญี่ปุ่นคนแรกที่ได้เซ็นสัญญากับสมาคม WWE ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถ้างั้นเติมให้เลยละกัน นี่ว่าเป็นนักมวยปล้ำหญิงชาวญี่ปุ่นคนแรกของช่วงแบบยุค สิบยี่สิบ ปีเนี้ยที่ประสบความสำเร็จที่สุด แล้วมันก็เป็นใบเบิกทางให้คนอื่นๆ อย่างพวกแบบไคริอิโยะอะไรอย่างงี้ด้วยถ้าจะบอกว่าคนแรกสุดเนี่ยก็ไม่ถูก เพราะว่าเราก็ยังมีแบบเอ้ยบูนากาโนะอยู่ แต่นั้นก็นานมาแล้วนึกออกปะพอหมดจากบูนากาโนะมันก็โหอีกนานเลยกว่าอาสึกะจะมานึกออกใช่ไหมแล้วก็ก็ถ้าพูดกันตามตรงตอนนี้ก็คืออาสึกะนางก็ surpass นางก็ผ่านบูนากาโนะไปแล้ว ซึ่งเอาจริงๆมันเป็นสิ่งที่ที่ที่ถูกต้องแล้วนะ ถ้าพูดกันอย่างเงี้ยคือคนรุ่นใหม่เขายังไงก็ต้องมาเพื่อเหนือกว่าคนรุ่นเก่าอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เวลาผ่านไปอะไรอะไรมันต้องดีขึ้น สถิติมันมีไว้ทำไม มันมีไว้ทำลาย ไอ้สถิติเก่าๆ ถามว่าโดนทำลายไปแล้ว คือถ้าคุณเป็นนักมวยปล้ำที่ดีมีคุณค่ามากพอต่อให้มันโดนทำลายไปแล้ว เขาก็ยังจำได้อยู่ดีแหละ เออ แต่แน่นอนสถิติมันมีไว้ทำลาย เด็กรุ่นใหม่มา มันก็ต้องทำลายสถิติไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งเดี๋ยวอาสึกะก็จะเป็นรุ่นเก่า ก็ต้องมีนักมวยปล้ำหญิงใหม่ๆ มาทำลายสถิตินางอยู่ดี คือมันเป็นเรื่องที่แบบว่า ก็ไม่รู้จะถือทิฐิกันไปทำไมนึกออกใช่ปะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่จีรังยั่งยืนอยู่แล้ว เรื่องสถิติเรื่องตัวเลข แต่สิ่งที่มันจะยังคงเหลืออยู่ต่อให้คุณแบบตายไปก็คือนี่ไงความดีไม่ไม่ได้ไม่ได้จะแบบว่าเป็นละครคุณธรรมนะ แต่หมายถึงว่าผลงานดีๆ สิ่งดีๆ ที่คุณทำทิ้งไว้ แล้วมันยังอยู่ในใจของคนดูนึกออกปะเออ นั่นแหละ และการที่คุณเป็นรุ่นใหญ่แล้ว คุณมาพูดอย่างเงี้ย เด็กมันหมดศรัทธานะเว้ย เด็กก็จะมองว่าแบบ โอ้โห มันไม่น่าเคารพอ่ะ อย่าให้เด็กมาถอนงอกเลย เพราะว่าลุง Goldberg ก็ไม่มีอะไรให้ถอนอยู่แล้วหัวโล้นขอโทษอีสัตว์อันนี้ออกออกอากาศไม่ได้นะคะ อย่านะคะบุลอ่าแล้วแล้ว ตัดออก เป็นนักมวยปล้ำหญิงที่เคยชนะ Four Horsewomen ทุกคนใช่ไหม แล้วก็นี่ อ่า ถือสถิติไร้พ่ายเป็นจำนวน เก้าร้อยสิบสี่ วัน ก็คืออีสถิตินี้แหละที่ Goldberg บอกว่ามาทำลายสถิติเขา ก็คือน่าจะหมายถึงอันนี้แหละ อี เก้าร้อยสิบสี่ วัน ถือแชมป์หญิงยาวนานที่สุด ห้าร้อยยี่สิบสอง วัน อันนี้น่าจะหมายถึงแชมป์ NXT ได้รับการจัดอันดับเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่ยอดเยี่ยมที่สุดประจำปี สองพันสิบเจ็ด โดย พี ดับเบิลยู ไอ อ่า อะไรอีก เป็นแชมป์ Triple Crown เป็นแชมป์แกรนด์สแลม เนี่ย ผลงานเยอะแยะมากมายขนาดเนี้ย ประสบความสำเร็จมาเยอะแยะมากมายขนาดเนี้ย ลุงยังกล้าจะเรียกว่าเป็นแค่ผู้หญิงสักคนอีกเหรอ นี่มันระดับตำนานชัดๆ กูจะบอกให้ ก็นะคะ เรามีแก่ไปไม่เกลแล้ว เราต้องมีแก่ไปไม่โกไหม ไปอยู่ด้วยกันน่ะ ป้าเกลลุงโก ไป ไปอยู่ด้วยกัน น่า น่า น่าจะเข้ากันดี น่าจะเหมาะสมกันดี